ก็จะมาพูดถึงไพ่ที่สื่อให้เห็นถึงการมีเพศสัมพันธ์เนาะ ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีนัดมีเดทแล้วเราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดไปวันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือมาหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูนะว่าเออไพ่มันขึ้นรูปอะไรบ้างที่จะสื่อให้เห็นว่าเรามีโอกาสที่จะ เสียตัวหรือว่าได้ตัวเนาะโอเคก็จะมีไพ่ทั้งหมดตามนี้นะคะ ไพ่ The World The Sun The Star Judgment Devil Lover ไพ่ที่มีลักษณะเป็นการเปลือยนะคะแก้ผ้านะแบบนี้ทั้งหมดจะเป็นไพ่ที่สื่อถึงการมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งหมดนะคะอันนี้เราดูจากรูปเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงก่อนจะมีนัดเดทหรือว่าจะเดินทางไปไหนอย่างเงี้ยก็อ่ะขึ้นไพ่พวกนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะคะ